โอ้ยขา
อืม ครับดิสลัด
หน้าหักเอาปอเอาแปะ
นี่เดี๋ยว
นี่นาบุญขึ้นมาตัวนี้
อืม ห้อง
เนาะโอ้ย
ครับ อืม
เห็นอะไรแดงๆเพื่อนนะ นี่จังเลย
อืมห้องขนาดครับ
เราจะห่มทางผีเนาะ
ครับ
ข้าได้ไปทางผุน
อืม
โอ้ยนี่
ของงามเนาะ
จ้ะ
อืม
ดอกกำลังงามๆเนาะจ้ะโอ้ย
ครับอืม ขาวขนาดนะครับ ขนาด สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตีนะฮะครับวันนี้มาปะกันครับวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมปีหกเจ็ดครับ
จ้า
พิกัดป่าอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จ้า
วันนี้เราจะมาเลาะ ทันได้แห่งนี้แต่แนท <laughs> ครับ
<laughs> รอไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเฮ็ดตะไคร้เฮ็ดละโงกเนาะมื้อนี้สิมานบ่
ครับผม ครับ
ไปจ้ะไปหลุนไปชมในสาวแนทบ่าวชัยปะ
วันนี้เขาจะเหมาหลายดอยของเนอะครับผม <laughs> ครับไปขึ้นดอยด้วยกันครับไปเลยครับ นี่ครับ จีเนาะ ผึ้งไข่ครับ กำลังน้อยๆอยู่ เห็ดตะไคร้ครับ ดอกงามเลย
จ้ะ
ปุ่นดอกครับ
แวง แมงกิน
เห็ดผึ้งครับ
อืม ผึ้งเขาจ้ะนี่ งามงาม
นั่นเห็ดอย่างไรเนี่ย
เฮ็ดหยัง
เบื่อ นี่ดอกกำลังงามเลยครับ
ดอก เพิ่งจะเห็นนี่เนาะมื้อนี้ เปิดฉายเป็นดอกบานเลย
ตะไคร้ครับ อันนั้น แค่ เลย ครับ
ดอกงามเนาะ
ตอนนี้เปิด
ป้าปัดค่ะ โอ้โห้
โอ ครับ ตะไคร้บานครับ
นี่
นี่ก็
มาได้แล้วอะไร ไข่เขียวจ้ะ
ครับ
ดอกงามเนาะ
ไข่เขียวก็หอมอยู่
โอ้ตอนนี้เบาใส่บ่ได้ลงมามือหนึ่งเนาะ
ครับ
เนี่ยเน่าจ่อย นี่จ้ะ
เนาะ
แต่เสียดายค่ะ
มันเป็นเจือแบบนี้เนาะ
บ้านจ้ะเนี่ย มีจุ่มบ่
นี่กระบานสองดอกครับ เขียว
งามงาม จุ๋งก็บ่งาม
นี่ก็ ได้อยู่ได้อยู่
เน่าใส่ดอกหนึง ได้อยู่ อืมจุ่ม
ซ้ำ
ออกหลายมือแล้วบ่จะบัดนี้ดอกน้อยละ
อ๋อ ดอกมันใหญ่เนาะ
จ้าแต่ว่าดอกน้อย
ครับ
จิ้ม
หมด อ้าวมาแล้วครับ
โอ้มื้อนี้เจอเห็ดผึ้งเขาแล้วเนาะ
เป็นขายไง ครับมามามาเนอะ เจอเห็ดผึ้ง
โอ้ยแม่งก็กินเหลือแต่ดอกอะจ้ะ
นี่จีเนาะ
ขายเงา โอ้ยนี่ดอกหน่อยจัง
มันเต้นหน่อยว่ะ อืม
ผึ้งเขาหัวหยองใหญ่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ ออกปลาไหลเนาะ
จ้า ผึ้งข้าวขาขน สองดอกผึ้งข้าวหัวหยอง
อืมลองดูครับ
ออกอยู่หากออกบ่หลายเนาะ
ครับ
อืมโอ้ดอกนี้ดอกใหญ่
ทำได้ก่อน
นี่เดียวแมงวันเอ้ยแมง
เยอะ
แมงตอม
<laughs>
<laughs> แมงวัน <laughs> แมงตอมจัดๆจัง โอ้ยหนอบ่ได้มามื้อเดียวเจ้าคือจังบ่ถาข่อยแน่
ได้เนาะ
ได้จ้ะ เฒ่าเลยแล้วเราใส่
โอ้
ว่าเว้นมือไว้เพิ่นดอกใหญ่เนาะ เฒ่าซ้ำ
สองดอกกันนะ
เห็นแมงตอมอยู่ด้วยล่ะฮะพี่
อืม
ตอมอีหยังวะ
มันเก็บ
โอ้ <laughs> หลุดหาย นี่จ้ะ
นี่ครับ
นี่เห็นบ่จ้ะเนี่ย แมงตอมนี่เป็นหอมเนาะดอกจุ่มเพิ่น เฮ็ดเป็นเขาขาขน
ทำดอกกีมัน
เนี่ย
อืมมันนะ
โอ้ยเหลือแต่ดอก อืมนี่จ้ะ
เห็ดละโงกครับ
มื้อนี้กำลังเห็นเนาะจ้ะหรือว่าเฮามาบ่ทันเพิ่น แวะหลายโคกเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาก่อนน่ะจ้ะ หล่นละ ไข่แบบไงบ่ใช่ จ้ะมันหมูขาว อืมตัวนึง
อ่าปลาเห็ดกอแดง
เจอแล้ว สาวน้อยหมวกแดง
ครับ เจออีกหมวกหนึ่ง
พรมนี่มีสองดอกนะจ๊ะหักเพิ่นห่างกัน
ครับ อืม ผึ้งข้าว สองดอก
ข้าวหัวหยอง
ดอกหนึ่งครับ
โดนจะง่ามค่ะจ้ะ
อืม
หัก
<laughs>
ดอกงูใหญ่อยู่นี่เนาะ
จี
เห็ดกอขาวเนาะกอเหลืองๆหน่อยๆจ้ะ
ครับ
สีเพิ่นสีดซื่อๆ นี่กำลังเห็นเนาะ
ครับ
เวลาออกก็ออกเป็นกลุ่มอยู่เลย
อ่ามาละ ทำจุหมาน้อยขึ้นดอยเนาะ
<laughs> อ่ะมา
อ่า ครับ สองดอกจัดงาม
อืม
พึ่งขาว
ถ้าเขาเอาท่านมันสิแค่นี้เนาะ
ครับ ดอกกำลังงามสวย
สีหน่อยเพิ่นก็มี
สีน้อยเพิ่น
อืม จ้ะ
อืม
มองนี่ออกแล้วเนาะ
ครับ
ตอบก่อนบ่ออกได้จ้ะนี่
เป็นก่อเลยครับ เป็นก่องามเนาะ
อุ้ยนี่ จะหาด
อืม
นี่ผมนี่ก็เริ่มออก แต่ว่าออกหน่อย
ผึ้งข้าวดอกหนึ่ง
<laughs> โอ้ขายาวงามเนาะ
ถึงเวลาเพิ่นออกเป็นหมู่เจอเนาะ ทีละดอกก่อน อืมดอกครับ ดอกดีอยู่เนาะ อ้าวเห็ดผึ้งขาใหญ่แล้วครับ
โอ้ยออกกันหลายเนาะแม่ก็ต้อม
อ๋อแต่เนี้ยหันอย่างแดงๆ
เห็นอะไรแดงๆ
อืม
โอ้ย
อืมเป็นจุ่มเลยครับ
นี่นาบุญขึ้นมาตัวนี้
อืม ห้อง
เนาะโอ้
ครับ อืม
เห็นอะไรแดงๆเพื่อนนะ นี่จ้ะมึง
อืมห้องขนาดครับ ฮะ
โอ้ย ออกแล้วสีแดง
โอ้เป็นจุ่มเลยครับ อืม
เครือใหม่ขันขามันไหวแต่มั้ง
ครับ
ปอกเอาบ่ได้สัก เนี่ยเครือเนี่ย <laughs> กอแข้งกอขา ลิปสติกหน่อยแดงคือกันเด้อจ้ะนี่
<laughs>
<laughs> สีสวยฮะเนาะ
สาวน้อยปากแดงนี่นะ
อันเนี้ย แดงดีขนาดแดงหน่อยๆ ไหน
นี่
อืมไข่ละโงกขาวจ้ะ โอ้เนี่ย
ครับ
โอ้
โป๊ะไว้ก่อน โอ้
มีอีกไง
แชะ
<laughs>
อืม ครับ
อันนี้พอจะบ้านแล้วจ้ะ
ขาวๆพุ่นเนอร์สาวเนี่ย
ออกดอกอยู่
พุ่นครับ
นี่
ขาว
อุ้ย
นี่
สามดอกนะคือว่าต้องหาแฉะ เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับ
หาไปกับมอค่ะ นี
น่ี่
สามสาวน้อย
สาวน้อยที่ดิจะรัก
นะฮักเอาปอเอาแปะ
นี่เนี่ย มาช้าอีกหน่อยบานแล้ว ถ้ามาวันผูกนี่บานแล้ว
โอ้
อืมขอแดงครับ
ยเสือสีหาพอกับบ้านโอ้ยดอกบางไงมันจะนี่
ครับ
งามจ้ะวะ
อ้าว
มาคงนี่เห็นซ้ำนี่เองจ้ะ เถิบนี่เนาะ
มาอ่อนน้อย <laughs> สามพี่น้องครับ
เคยออกเมืองใดก็ย่างเมืองเราบ่เห็น โอ้ยดอก นี่น่าฮัก
อืม
หน้านวลหน้าเหลีย
อืมดอกน้อยๆก็มีเนอะ
ดอกใหญ่ก็มีอยู่ เก็บดูหลายเศร้าใหญ่หรอบ่
ดอก น้อย
พอเก็บได้ปะไว้ เฮ็ดหลังเหลือน้ำหมวยเนาะจ้ะ อืมจ้ะ ดอกใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ดอกบาน ขนลังงังให้มันได้เนาะ
นี่บ่ได้แล้ว
ได้ก็ เป็นเชื่อเนาะ
ปล่อยไปเป็นเสือจ้ะ
ครับ ได้ดอกนี้ครับ
เอาแต่ดอกงามๆเนาะ โอ้ขา
อืม เป็นเห็ดอย่างไร
มามาเบาใส่มาแล้ว
โอ้เห็ดแดงกอครับ โอ้
มาเจอเห็ดแดงกอ
โอ้เท่าก็มีครับเนาะ
อยู่นี่คือสิออกหลายเนาะ
ครับ อันนี้กัน
เอาละคุณก่อนบ่
โอ
อยู่นี่ป้กติเขาเก็บโคมละดอกสองดอก
ครับ
นี่เขามาเห็นหลายอ่ะเนาะ
อืม
สามสี่ดอกอะจ้ะ
ครับ อืม เสียดายดอกมันบานเท่าแล้วเนาะ
บ่ได้ละจ้ะนี่นะ
ครับ ไปทางพูดครับ ไปหาคุณแม่
ความสวยงามยังมีอยู่ดิ
มาตามมาตามมา อืม
โอ้ยเสียดายนี่กระเทานี่กระเทา
โอ้เท่าหลายดอกนะครับ
บ่ได้เขามาเนาะจ้ะโฮมทางผีเนาะ
ครับ
ข้าได้ไปทางผุน
อืม จีงามๆครับ อืม ปลาจีนะครับ พื้นใกล้ๆกันนี้เนาะ
จ้ะ
มีสายเขียลมเนอะ ได้ปะ
ได้กะ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะนี่
อืมได้
โอ้ยบ่ได้แล้วผุแล้วจ้ะ
ผุแล้วเนาะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ป้าเจอหยังนี่จ้ะ
<laughs> นกยูง้
โอ ยเจอเสาโทรเลข ป้าด
ดู ในขนาดเงาขนาดครับ
อืมจ้ะมา
อืม
เห็ดผึ้งนกยุง
อืม
ดอกอ่อนเพิ่นอยู่เนาะ
เหมาะครับ
อืมจ้ะ
อืม อืมฮักจี
โอ้ย ยังได้เก็บอีกอยู่ ดอกกำลังงามๆเนาะจ้ะโอ้ย
ครับอืม ขาวขนาด อ้าวหล่นตาสาเน็ตล่ะ
มีอีกอยู่แล้วจ้า
ครับตามีเห็นอยู่
ไม่
มีสองตาอยู่เนอะครับเนาะ
จ้า
ครับ อ่าครับปุ่นตัวแดงปะลึปะลึงครับ
เอาละเด้อบาดนี้จ้ะ โอ้ย
อืมบานเท่าก็มีครับ
อุ้ยมาด้วยนี่ออกหลายเนาะ
ครับ
เสียดายเถาไปเป็นสิบยี่สิบดอกคุณจ้ะ
ครับ
โอ้ยมึง
เป็นเชือกครับเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นออกรอบหนาเนาะ
ครับ
เขาจึงได้เก็บจ้ะ
ครับ ได้ก่อนนะได้แล้วเนาะ
บ่ได้ มูล
ครับโอ้เสียดาย ยัง ยังไม่จีอยู่ครับ
รอเพิ่น รอเพิ่นออกรอบหน้าค่อยมาใหม่เพิ่นสิออกเป็นผืนเนาะหม้องนี้เนาะ
ครับ ครับ
ขนาดซ้ำนี่ยังออกหลายเลยจ้ะนี่
ครับ
ผุนที่นึงมาใช่
ได้ก่อนนะใช่ครับ
อันนี้
ได้ก่อนนะ ลองดูแล้ว
บ่ได้ซักดอกจ้ะนะ
นี่สักดอกเน่า เอาจีจีพี่ดีกว่าครับ
แท้ๆด้อยนี่สาวแน่ยังบ่เคยมาเด้อจ้ะ
ครับ
อ้ายเพิ่นบอกเนาะ
ครับ
เมื่อวานนี่ก็เลยลองเข้ามาเมืองจ้ะนี่
อืม อืมครับ ขนาด จัดเนาะ เดี๋ยวไปหาตอมสักหน่อยเนาะตอนนี้เนาะ
จ้ะเต็มตาพอดีเนาะเอาใส่ตาใหญ่ไว้ก่อน
ครับ เดี๋ยวปะ เดี๋ยวปะให้ละโงกเนาะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวออกไปเขาจะเสาะ ลงไปครับ
ไปหาอีกเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
หาลงเมื่อก่อนบัดนี้
ครับ ไป วันนี้อากาศก็
แดดดีขนาด
เปล่งครับแดดขนาดครับเนาะ ฝนจะตกก็เนาะวันนี้ครับ เจอเห็ดละโงกครับ
ละโงกหนึ่งดอกจ้ะ
อ่า
โอ้ย นี่กำลังงามเนาะจ้ะ
<laughs> ครับ
กำลังหวาน
ขาอ้วน
ไปปล่อยให้สูงหลายมันบ่แสบขา
ครับ
นี่จ้ะ แต่ว่าดอกสนิแกงกินทั้งขาแสบเนาะจ้ะ
ครับ เป็นก่อเลยครับ อืม อืมละโงกครับ เหมาะขนาด นี่ครับ ทั้งจีทั้งบานครับเนาะ สาวเนี่ยปาดขาครับ อืม ตูมจันเหมาะครับ ตูมน้อย จุดให้ละโงกเหลืองครับ โอ้ แล้วก็ขาแล้วก็ดอกมันเนาะขา เป็นงานของเขาครับ เราใช้เทลไปตั้งหลุม ได้สองสามดอกครับเนาะเห็ดละโงก
จ้าได้เห็นมาอีกอยู่เนาะ
ครับหมานอยู่ครับเนาะหมานเห็ด ละโงก
หา หาลงมากอะบ่มีแล้วเนาะจ้าเนาะ
ละโงกเห็ดกอแดงครับเนาะ
จ้า
เห็ดผึ้งก็ได้ บางส่วนครับเนาะ
จ้า
นกยุงเห็ดผึ้ง ทั่วไปครับ
เฮ็ดผึ้งเขานี่เนาะได้จักหน่อยเฮ็ดบ้านออกหลายจ้าแต่ว่าเขาก็ไปหลายโขงมันก็เลยได้เต็มตาเนาะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
และอีกอย่างคนมันก็หาหลายกันจ้าตอนนี้
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดไข่ห่านออก <laughs> เฮ็ดละโงก
คนก็เริ่มเข้าป่านักหลายคนครับเนาะ
จ้าก็ได้คนน้อยคนอันนี้เนาะได้พอแกล้งกันอยู่จ้า
ครับ ครับ ครับผม
จ้าบ่าวไส้ซันเนี่ยก็จะลงเมื่อละจ้าบัดนี้
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยเนอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะครับเนาะบางบางทีอาจจะบ่ตอบเลย บ่ทันได้ตอบเนาะครับผม
จ้า
อยู่ในป่า
เพราะว่าเขาปลากันเนาะจ้าเนาะ
ครับผมครับจะกดหัวใจกดคอมเมนต์ไปนะครับ
จ้า
ครับวันนี้ก็ลาปีแล้วน้องพี่บ้างก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่ครับมาชมเห็ดใกล้ๆเนาะ นี่
หมานที่ไปเจอเฮ็ดกอแดงอยู่เนาะจ้า
สีหลากสีครับสีแดงสีขาว ครับผม